ในรถมีระเบิดช่วยหาเร็ว
นี่ครับคุณลุง
หยุด ได้เวลาตายของแกสองคนพ่อลูกแล้ว
โอ๊ยพ่อลง หลบไปก่อนพ่อ
พวกแกเสร็จแน่ ระเบิดจะทำงานภายใน20 วิ
มาดิ ลุก ไป
เจอแล้ว เหลือ5 วิผู้กอง
คุณพิมพ์ ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
และพิมเคน
ผู้กอง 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 ผู้กอง
คุณพิมพ์ ออกไปเลยครับคุณพิมพ์มันอันตราย
ปล่อยฉัน
คุณพิมพ์
โอ๊ย
คุณพิมพ์
ปล่อยสิ
ผู้กอง ผู้กอง
พี่เคน ไปเร็วพวกมันมากันแล้ว เฮีย เป็นยังไงบ้าง
มึน
แล้วเคล่ะ
ไม่รู้ ที่หนีไปเมื่อกี้เพื่อวางระเบิดใช่ไหม
ไปเร็วเฮีย เร็ว
BugabooInter